ที่น้องเมย์เว้าผิดพลาดหรือว่าเว้าผิดแม่บุญหรือว่าแม่บุญเว้าที่แบบรุนแรงหรือว่าเว้าที่แม่บุญแบบให้แม่บุญเสียใจน้องเมย์ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเทื่อหน้าน้องเมย์ก็สิบ่เว้าน้องเมย์ก็สิบ่เฮ็ดอีก
อื มอา
กะน้องเมย์ก็มามื้อนี้น้องเมย์ก็สิให้แม่บุญขอโทษแบบ
มาขอโทษแม่บุญ
โดยให้แม่บุญยกโทษ
โทษให้เจ้า
โดย
อ่ะบ่เป็นหยังเนาะคนเฮาถ้ารู้จักว่าตัวเองทำผิด ถ้ารู้ว่าตัวเองเว้าผิดมาขอโทษแม่บุญก็ให้อภัยได้ แต่ว่าเทื่อหน้าแนวใดมันบ่ดีก็บ่ให้เจ้าเว้าเด้อล่ะเด้อสิ่งที่บ่ควรถ้าว่าเจ้าบ่สำบายหรือว่าเจ้าเป็นหยังแม่บุญถามก็ให้เจ้าบอกบ่ให้เจ้าตอบว่าบ่เป็นหยังสิ่งที่เฮาตอบว่าบ่เป็นหยังแต่ว่าแม่บุญก็รู้สึกว่าเป็นหยังลูกมีหยังบ่กล้าบอกแม่ถ้าว่าบอกแม่บุญก็บอกให้มีหยังหรือว่าเฮาบ่สำบายก็สมควรบอกว่าถ้าเจ้าคิดว่าข้อยเป็นแม่เจ้าเด้อ
หัวใหญ่โพด
อึบ จอบซองบ่เห็นเลยบัดนี้ ว่าประตูไม้นี่กับประตูแบบยางจะได้ดีกว่ากัน
โอ้ประตูนี่แหละดีประตูไม้เนาะดี
แบบว่าผู้ลางคนว่าเฮ็ดประตูห้องน้ำคือวางประตูยางว่านะ
ยานมันดังนี้เนาะคอม
พี่น้องเอ๋ยเนาะอ่ะ <laughs> กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวสี บ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ มาพบมาพ้อกัน อีกแล้วพี่น้องเอ๋ยอยู่เพื่อน น้องมีน้องไม้เพื่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะเมื่อวานนี้ก็บ่ได้มาพี่น้องเอ๋ยเนาะเมื่อวานนี้ค่ะ อยู่งานแต่งงานดองของสาวลำพรเพื่อนพี่น้องเอ๋ยเลยบ่ได้มา มาบัดนี้ก็โอ้เรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ ทราบพี่น้องเอ๋ยเพื่อนน้องมีน้องไม้เพิ่นเรียบร้อย นอกในพี่น้องเอ๋ยเนาะ ฮอดขั้นตอนใดๆพี่น้องเอ๋ยบัดนี้ ใส่บานประตูแล้วเบิดเด้อบ่เนาะ มามื้อนี้ก็สิได้ๆคนในพี่น้องเอ๋ยเนาะ ผู้สาวพี่น้องเอ๋ย สาว ผู้สาวสำน้อยบ่ <laughs> สบายดีเด้อ
เอาคือตาเทิงแท้เว่าไว้สาวจำน้อย
ผู้นี้ ฮะ เอาย่องไอ้แล้วเนาะ
สาวฮอบสองสาวฮอบสอง
โอ้ยสบายด
สาวหอบซีอง
เออ
กำลังจะเอาคลิปลงพุ่นน่ะ
ย่องแล้วเนาะสังเทียน เพิ่นยิ้มเพิ่นนั่นแน่
ที่
ยันว่าเพิ่นให้เนาะบ่ย่องเพิ่น ขันย่องว่า
บ่ได้ย่องซื่อบ่ได้ได้ต้องเอาเป๊ปซี่เย็นๆมากิน
ฮะ เอ้า
มีพอดีเลยบ่
จังสิมีแฮง
<laughs> ก็เดียวว่าเฮาย่องให้เจ้าเอาให้เฮาซะดอกเฮาให้ว่าซั่น
เออมา ตั้งกันผู้ย่องแล้วหาเป๊ปซี่เย็นๆพุ่นน่ะ
โอ้ยเฒ่าเจ้าน่ะขี้ได้วะ <laughs> บ่ย่องเลย
ยันเสียเป๊ปซี่วะ
<laughs> จังซี่จังซี่
อ้าได้ดีมาสิคือฝนบ่ตกคือมื้อนั้นเนาะ
เลย ข่อยยังบ่มีผมหัวโลนฮ้อนซ้ำ
บ่มีผม
อันนี้ ผู้นี้โดนๆเทื่อเห็นผู้นี้เนาะ
จักอีนายหยังบ่จักแล้ว
สาวบัวเพิ่น
เจ้าเป็นไผสะบัว
นานๆมา เนาะ <laughs> เจ้าเป็นไผสาวบัวก็สาวบัว <laughs>
ถามงงว่ะ
เอ้ย
เลยเลย
งงเลยสาวบัวตอบบ่เป็นบาดนี้
ไปจนมาเป็นเนาะแล้วแบบอึ้งเลยนะเรา
เจ้าเป็นไผสะบัว
ตอบมาเป็นเลย
เจ้าก็บ่ง
ไปเบิ่งทางสร้างก่อนเด้อฮอดขั้นตอนนี่เด้
อ่าโดยโดยโดย
ก็ไปเบิ่งดู
เลย
ไปฮอดไสตอนนี้นะตามสบายเด้อว่าสีเด้อ
<laughs> เลย อ้าว มาพี่ก่อนบัดนี่พี่น้องเนาะเบิ่งทางสร้างเพิ่นก่อนได้ โต ไวอยู่เด้พี่น้องเนาะนี่ เรียบร้อยนะ เรื่องสาบนะครับพอจับเดียมศอกเดียมเสาเรียบร้อยพี่น้องเนาะ ผู้ ยังนี่กองเข่งอยู่ งวงจับ ประตู อ๋อ นี่ มีอันของเท่นี่ ตัวเข่งๆ โอ้ก่อนไงไง เฮ้ย เห็นอุปกรณ์สร้างบ่เห็นวันนี้เนาะ อ๋อ ประตู งามๆพี่น้องเอ๋ยเนาะ นี่ อ้าวปัดเฮือนปัดซานนะบัดนี้ทางไม่ตู้เพิ่นสบายดีเด้
สบายดี
อ โดย ทางน้องมีเพิ่น อ้าวสิปัดเฮือนสิมาอยู่เด้อบ่นี่
เฮ้ย มาอยู่แล้วปั่นแฟนไปนำเกียงไปนำ
ให้มันสะอาดเนาะ
แม่มันสะอาดแล้วเกี่ยงมันกว้าง
โดย
มันมียุบยะ
<laughs> เบิ่งคือบ่คักในตาเนาะคันหกเลย
แม่แหละมันบ่ละเอียดแหละมันบ่งาม
เลย
มันเกี่ยงแน่ๆปัดนี่ เอ้ย
เบิ่งมา เบิ่งทางสร้างก่อนบัดนี้โอ้ย โอ้
แป๊บ
ตัวหงน้ำ เฮ้ยไปเซเบิดวันนี้มาซองนี่บ่
อืม เอา สองคน ติดมองใน ติดบ่ โอ้ย
มันค่ายังบัดนี้บ่
สูง
มันสูงโพดบ่
มันสิลงบ่
เอ้ยมันค่านี่ได้ถึงนะพวก
ข้าก็ขึ้นสูงกว่าเลย หลายหนอดลงอยู่แล้วขอดแล้วก็ยิง ยิง หลายลง มันสิลง
หากติดตั้ง ห้องน้ำ
ยันบ่ลง
คือว่าผ้าแล้วมาขูดเอาง่ายกว่าได้
โอ้ ผ่ามาขูดกบดีกว่า
<laughs> หั่นออกเนาะ
จับกบดีกว่า เนาะเดี๋ยวกบไผเอา ถ้าเจาะลายหูเถื่อลายหูเถื่อ แต่เขาเดียวก็ แต่มันสิน่าที่ก็โลมันยันได้เอาออกอีกทีนึงนะ
แม่นได้ต้องเผื่อไว้ด้วยนะ แต่กะโลอีกเนาะอันนี้จะ
เพื่อไว้
บางทีมีงบเข้ามาว่ะ ฮ้อนซำเนาะ เข้าอยู่ในอันห้องแอร์ครับห้องน้ำนี่ <laughs> ซ้ำห้องแอร์ห้องน้ำนี่ เย็นจะจ้อย <laughs> เหือไม่ใส่
สุดเย็นน้ำห้องน้ำนี่แหละ มันห่อแล้วเขามาที่ช่วยหมดเลย
อ๋อกบทองอีกบ่อันนี้
โอ้
กบตีนมันก็กบหัวมันตีนนะ
กบหัวไป
เจ้าบัดเอาทางนั้นขึ้นบ่
ปีทางนี้กบทางขาหัก ปีงาน
เอ้า <laughs> บ่ซอยแล้วเนาะระบัดคุ้มอยู่คนเดียว
เอาไปกบก่อนที่นี่
ฮะ
แล้วกบมันเป็นทางเมื่อกี้นี่นะ กบทางนี่ที
กบจะพี่เมื่อกี้นะ
อ๋อไอ้ทางนี่
เมื่อกี้กบทั้งตีนทั้งกระทุก
กบทั้งหัวเดี๋ยวตีนกันนะ
โอ้ยตำมาได้ อันนั้นเนาะ ขอเอาเขาออกมาแนวนี้เนาะเขาก็กบนั่นแหละเนาะ
โอ้ยมันให้กบรักกันเหรอ
บ่มันติดแต่ทางเดียวนี่
เอาบาทนี่
บ่ติดนะกลางเพราะว่าร้อยทั้งร้อย
บ่ติดดอกใช่ไหมมันสิติดแต่แถวนี้
กลมบ่ เอามาทำมาแต่มันสิเสียเวลายับไปนั่นแหละมาหนึง
จังหน่อยสิออกเข้าไอ้เนาะ จังหน่อยว่าหันออกหันเข้าอีกอ้าว
มันบ่ได้ นั่นได้จังว่าอยู่มันเป็นมวนได้เนาะ ดึงออกไปดึงออกมาอยู่เลย มันเป็นน้ำมวนใช่หรอ
<laughs> มีแต่เมื่อยได้นี่
ดี เรื่องนั้นโผล่ไปแล้วเนาะ โผล่ไปแล้ว เฮ้ย โอ้ย ทำก็ได้บ่เนี่ย
เอาแล้ว
เอา
หมดบ่
เออ มา มาดี
เฮ้ย
เพิ่ม
กึบ คักปัญญังบาดนี่ ได้แล้ว
เลยมันเยิงงานนั้น
ประตูห้องน้ำ
คักได้สนได้แล้วเนี่ย
เออ
เออได้ดอกนั่นก็ได้แหละ
เดี๋ยวมันเหี่ยวอยู่มันห่างๆพวก
เหี่ยวหลงพี่
อัน ถามนิดนึงแบบว่าประตูไม้นี่กับประตูแบบยางจะได้ดีกว่ากัน
โอ้ประตูนี่แหละดีประตูไม้น่ะเนาะดี
แบบว่าผู้ลางคนว่าเฮ็ดประตูห้องน้ำคือว่าประตูยางว่านะ
ตัวยางมันได้มันดีเนาะมันเข้าเมียงเข้ามาดอก
ผู้ลางคนก็ว่าประตูอันแบบ ยางดีกว่าว่ะ
เอา ดีจ้ะ มันดีดีประตูยาวดีมันก็เข้าเมียง เออมันดีมันบ่โด
เลย อันนี้มันไม่ดอกคนวะ
ไม่เป็นมันดอก
หากซาสังเกตมานี่ประตูยางไปก่อน
ไปก่อนวงโก๊กว่าเรื่องของใช้ประตู วงโก้น่ะมุนมันเลยได้มองอันนั้นมันหลอกมา
แม่น ซาสังเกตห้องน้ำอันที่ใส่บุญเฮ็ดแต่ละคนนี่ ประตูตัวยางนี่ไปแล้วมันกรอบมันยังกับวิดเบี้ยวอัดบ่ได้
มึงบ้องเขา
เลย
น็อตตัวนี้ได้คนละหัวเดี๋ยวนี่
<laughs>
ยังไง หัวโผล่แห้งเลยมัน ว่าจะปิดหัวไว้มันออก
มันจากอันเด่นหนึ่ง
แล้วจอหลอก
สองสามสี่ห้าหก
ระวังมันบ่มีแฮ
เจ็ด เจ็ด บานประตูใหญ่พี่น้องเนาะอันประตูบงเยี่ยมนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ12 12แต่ก็ทราบแล้วเรียบร้อยเพียงน้อยมีแต่ ติดตั้งประตูซื่อๆ
ต้องปิดตัวเขาอยู่บ่ หัวนอนที่บนคำแล้วเมียนบ่
พอดีเลยเนาะเป๊ะเลย
ปิดหัวบ่ได้หนึ่งมันบอก จุ้ยอยู่หัวผม
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่นก็ฮดเขาแล้ว มันถึงน้ำเพิ่นก็หนาวฮดเขาแล้ว
มันสิหดมันบ่หด
จะมาคุยเรียกได้ถึงน้ำดิ
น้ำให้สิอยู่ไอ้นี่สิบ้านเหรอบ่จ๊ะ
สิฮอตจนมันเตือยนะ มันสิลงนิด มันเตือยลงหอดาวมันสนตัวมันกายมันเตือย
ไปทางนั้น
น็อตมันอ่อนดิ
ใหญ่โพดมันใหญ่โพด
ได้ใช่ไหมแก คุ้งลงช่วงนี้
ระวังเบิดแห้ง วันนี้แห้ง
เมื่อยว่าเห็ดมันเมื่อย
หัวใหญ่โพด
อึบ จอบซองบ่เห็นเลยบัดนี้
โอ้ย ตายแท้เลย
<laughs> เย็นจะจ้อยวะ
เบิ่งคือว่ามันลองคักๆแป๊บบาทนึง
แบบเข้าแบบง่ายๆป่ะ
ข้าไหน
หาอยู่เทิงนี่เหรอ
แย่เทิงมันบน
อาเจมันจะบอก
ได้เลยเนาะ เอาได้สำเร็จกัน
สวยงาม ตามท้องเรื่อง
ร้อยไปเนาะ
นี่แต่หานะมาใส่ล็อก มีมันก็บ่มีดอกสวรรค์คือเก่าเลยเนาะ เดี๋ยวอะไร
สวรรค์เจาะเจาะหู
เดี๋ยวไปพับมา ใส่นั่นนี่นะ
ล็อกของน้ำบ่
ล็อกที่เอาเครื่องเขาเมียนั่นนี่
อ๋อใส่
ที่เอาพวกบานพวกนี้นะพวกนี้เขาเมียก่อนเนี่ยนะ
ไว้ห้องน้ำท่า แม่นเด้อเนาะ
เพราะว่าเขาจะยุบ3 มื้อ
เอาบานพับได้มาใส่ก่อน แล้วก็เฮาหันน็อตใส่บัดนี้
ทีแรกว่าที่เอาผู้สร้างลืมลูกกระต่ายนะคือว่าประตูอยู่นอกแล้วนะ มันพับมันแข็งแรงแล้วเนาะ จับบัดนี้ก็ออก
สัวขาวสิเนาะว่าแล้วเคย <laughs> พักหยุด3 มื้อมาประตูเวทั้งอันบัดเนาะ
เดี๋ยวเขาก็ได้ ว่าดีเครื่องเขาแม่นก็ยังเหลือเบิดยังอะไร
พูด คันว่าสิเอานี่ก็ซ่อมนี่แท้บ่ <laughs> น่าสิบ่มีแล้ววะเนาะบ่มีดอก
ว่าสิบ่หาอะไรมันจังได๋ที่เอา สั่งว่าไว้ เอาขอนเอายังมาข้างในเนาะ
เลย
ถ้าสิล็อกในห้อง ถ้าถึงเขาปีนขึ้นมันจะออกทางตรงเอี่ยมได้เนาะอันนี้มันว่ามัน มีทางออกได้ออกทางเดียว
โอ้ ปิดได้แล้วนี่
ทางปีน
สิยืนอยู่เทิงบ่อยู่
ถ้าที่ยกประตูขึ้นมาเหมือนยากนะ
แม่นอยู่มันเจ่อเนาะ
คือเขาไว้ในห้องนี่ใช้ตรงเอี่ยมแล้วก็แล้วไปแล้วอ่ะ
แม่น นี่อยู่ในห้องน้ำนี่ถือว่าปลอดภัยสุดแล้ว
ปลอดภัยสุด
<laughs> เอ้าฮ้อนอะดีเนาะเอ้ย
เอ้า
ย่างออกมาสูดอากาศก่อนพี่น้องเอ้ย ต่อ เหือแตกเหือแตน เหืออะไรใครย่อย ที่ห้องน้ำกะ <laughs> เหมือนห้องน้ำขั้นใดกะ จับเรียมอย่างเรียบร้อยงาม สวยงามพี่น้องเนาะ สวยงาม เรียบร้อยเด้อบาดนี้พี่น้องเนาะ สวยงาม ดูดามาไม่เห่า <laughs> มาทางพี่กะพี่ ถมเรียบร้อยพี่น้องเนาะดังอันนี้มีตู้เพิ่นเฮ็ดบ่อันนี้หรือว่าไผเฮ็ดเนาะนี่ มามื้อนั้นยังทันได้เฮ็ดซ้ำมาบัดนี้บัด อันนี้ดะ นี่ ถมเรียบร้อยปิดจีดี ไปพี่น้องเนาะ ถือว่ามื้อนี้กะสร้างไอ้สร้างเพิ่น มา เฮ็ดนี่เพียงเนาะประตูแล้วก็ มารับเงินบ่เพราะว่าเรา จบไปอีกขั้นตอนหนึง สาบเพียงเนาะ เพิ่นว่าเลยสิหยุดอีก3มื้อเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นมีงานไปต่อ ทางบ้านเพิ่นเฮ็ดกำแพงบ่ว่าจังใดพี่น้องเนาะ ขอหยุด3มื้อหยุดชั่วคราวเพิ่นว่า เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่ซีก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็พบกันคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณกับคุณทางผู้ใหญ่ใจดี FC กันสุขุสุคนเนาะที่เขามาติดตาม และรับชมทางคลิปบ่ซีแต่ต้นจนจบบ่ข้ามโฆษณาขอให้อยู่ดีมีแฮงจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งเด้อ นะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วเนาะสบายดีพี่น้อง